เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ ว้าว คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้โชคลาภเด่นมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางได้โชคได้ลาภ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ให้โชคนะคะ ช่วงนี้เซนส์ดี เซนส์แรง ฝันแม่นนะคะ ฝันแม่นนะคะ สิ่งที่คุณคาดคิดและคาดเดา หลายๆคนกำลังคิดเรื่องการเดินทางนะคะ คิดเรื่องการเดินทาง อยากเดินทางไกล อยากเดินทางไปหาลูก คิดถึงลูก คิดถึงเด็กคนหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้จะมีคนคอยส่อง คอยดูนะคะ คอยอาติดตาม คอยส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ช่วงนี้การเดินทางจะได้โชคได้ลาภนะคะ ช่วงนี้อาจจะช็อปเก่งนิดนึง ช็อปเก่ง ซื้อของเก่งนะคะ อยากได้นู่น อยากได้นี่บ่อยนะคะ แล้วก็ช็อปออนไลน์เก่งด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ โชคลาภเด่นมากๆนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ